จารเคครับมีเกมให้เล่นครับ
จัดไปลูกพี่
จะเป็นการทายหน้านักเตะครับทายจากข้างบนลงล่างครับ
โอเค โอเคแต่
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ผมเอาซาก้า
ผิดครับ
ชิบหายแล้วจานจอแล้ว
รัศมีแข
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนเลยว่ะ
อ้าวเหรอ
ดูส่วนบนก่อน
ส่วนบนเหรออาจารย์
เออเอาส่วนบนก่อน
ส่วนบนมิลิเตา
ถูกต้องครับ
เอา
เฮ้ย เอาอย่างนี้จานจอได้ไปต่อเลย
ไอ้
ส่วนสอง
มิลิเตา อันที่สองนี่ ลิสเจม
เออของแท้
นี่อันที่สามนี่ก็คือเห็นริมฝีปากแล้วก็รู้ว่าเป็นเด็กหงแน่นอนนะฟาบินโญ่ว่ะ
เออคือ
ผิดครับ
ไอ้
ใครวะ
จานเคใครวะ เออ
ฟันไดแล้วล่ะ โอ้แต่ถ้ารูปเต็มๆนี่รัศมีแขเลยนะ
เออ เออรัศมีแขแน่นอนดอกเมื่อกี้อ่ะ
อ่า
คนต่อไปครับ
ปัง คนแรกหน้าผากหัวเถิกในฟิลโฟเดน
ผิดครับ
จอจินโญ่
ผิดครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูผิดจังวะ
อาซาเฮ้ยไม่ใช่ดิ
มีใบไหม
ปูพงศิษฐ์
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาไม่ใช่ไอ้เหี้ย
อ่าเล่นเคยเล่นในยุโรปแต่ว่าไม่ใช่ชาวยุโรป
เล่นในยุโรปแต่ไม่ใช่ชาวยุโรป
ฮาเคมี่
ถูกครับ
ไอ
เอ้ย้ อ๋อเออที่ส่งเป็นไม่ได้มองปารีสเลย
ฮาเคมี่อันที่สองฟิลโฟเดน จำขีดได้แล้ว
สามอะไรวะ
ปากข้างล่างนี่เป็นไมเคิลโอเว่น
ผิดครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใครโอเว่นเหรอ
ไม่ใช่ อืม
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ่า
เอ้ ย
ผมผมผมผ่าน
อ่ะตาผมแล้วกันนะ
อ่า
พี่ทาไปแล้ว พี่รุธ
มีพิรุธแล้วสัตว์
พี่รุธ
ใครวะมีพิรุธนะอย่าให้กูรู้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่รุธ
เออ
ผมว่า อู้ใบให้ได้ไหมอ่ะ
เออใบหน่อยนะวะ
โอ้โห
เป็น นักเตะคนนี้เป็นชาวสเปนครับปัจจุบันเล่นอยู่บาร์เซโลนา
เบด เบเปดี้
ถูกครับ
เออ
โอ้โห ฟาติไปดิ
เออ
แม่งเอ้ย
อ่ะรูปที่สามโอ้โหเฮียใครวะเนี่ย
โอ้โห
ดราก้อนบอลมะเนี่ยสัตว์เอ้ย
ไม่ใช่จาน
ข้างบนผมทอง
ทองด้วย
อะไรวะ
เนม่า
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นนักเตะสเปนเหมือนกัน
ไม่ใช่ เฮ้ยสเปนว่ะจานเออ
เฮ้ย เออผมผ่านผมยากว่ะ
เออยาก
โรนัลอาราโก
อ๋อ
อ๋อ
อาร์โก้แบ็คขวา
ไอ้ บาซาบาซาบาซา
เออบาซ่า
อ่ะ ไปดวงตา
จาเดนซานโช
ต้องใช่แล้วล่ะ
โอ้โห
เอ้หน้าหน้าโคตรโหดเลย
อันตัวล่างก็เป็นแน่นอนแหละจำฟันมันได้ฟาบินโย
โอ้โหเด็กลิเวอ่ร์พูลของคมจริงว่ะ
แน เอาโถเอ้ยเด็กลิเวอร์พูลครับ อื
เฮ้ย
ม ของแท้ ข้างบนจำหัวได้เลยเนี่ยเห็นเลยยังไงก็ใช่เลยดิมาเรีย
เออ
ผิดครับ
ไอดวงตาน่ะตาโบมาเนี่ยดิมีบาเรียแน่นอนแต่ข้างบนอะไรวะพี่ทรงผมแม่งมันหลายทั้งคนนะมันยากนะทรงผมเนี่ย
เออว่ะ เออ
อ่ะใบหน่อย
ไอ
อยู่กองเล่นตำแหน่งกองกลางครับ
กองกลาง
เป็นชาวโครเอเชีย
บอสโซวิต
โอ้
เออ
กดไม่ทัน
แล้วตาโบด้วยเนี่ย
ตาโบเลย
ดีมาเรียฮะ
หืม
ไอ้สุดท้ายอะไรวะ ปากเนี่ย
โห โหนั่นนั่นตาดิบาเลียอาจารย์
เออโบ
โอ้โหผมนึกว่าหนูคลองเตยโอ้ยแหม
ไอ้เหี้ยโบใครๆก็รู้ลึกขนาดนั้นไอ้สัตว์
เออ
พอๆกับชาดาเลยนะมึงอ่ะ
เออจะด่าเออจริงว่ะ
เออพอๆกับชาดาเลยนั่นน่ะ สุดท้ายใครวะจันจอร์ด
สุดท้าย
กลางตัวรุก
กองกลางตัวลุก
กองกลางตัวลุกอยู่บาเยิร์น
เคยอยู่เซาท์แฮมป์ตันเคยอยู่เชลซีล่าสุดอยู่ บาเยิร์นมิวนิก
หูยอมว่ะ
ไอ้นี่นะอะไรเบอร์สี่สิบสองอ่ะชื่ออะไรวะ
สัญชาติเยอรมัน
ไอเด็กอ่ะ
ใช่ผม
ครับ เบอร์สี่สิบสอง
เอ้ย ใครวะ
มาเลเซีย มูเซล่า
ถูกครับ
โอ้โหมาเลเซียเฉยเลย
อื ม
มันคนละโยชน์กันเลยอาจารย์
เออ
โอ้
ไว้รุ่นสุดท้ายแล้ว
เอารูปสุดท้าย
ไปจานเอาก่อนเลยใครวะน่ะ
อาจารย์ได้ดิเมื่อกี้อาจารย์ไม่ก่อนเนี่ย
ใครวะข้างบนผมแม่งยากว่ะ
โอ้โห
เลวานดอฟกี้อ้าวไม่ใช่ละจานเอา
อยู่บาร์เซโลนาใช่ไหมลาฟินยาไอ้
อ๋อนี่ส่ง
สดร้อนๆเลย
ทรงตอนลีดแน่เลยเนี่ย
นี่เลยตรงกลางไม่ต้องสืบเลยหน้าดบดบเดบเดบแบบนี้
ใคร
กาเบี้ยว
สุดท้าย
สุดท้ายท้ายสุดนะเด็กหงส์ป่าวะเนี่ย
เสื้อเสื้อแดงว่ะ
ใช่ใช่
เวอร์จิลเวอร์จิลฟันได
ฟันไดไปแล้วนี่ดีอาร์ตหลุยดีอาร์ตนะโอเค
โอ้โหดีอาร์ตโอ้โห
หมดแล้ว
จบแล้วก็จบไปมันยากจริงนะอาจารย์เค
โหยากยาก
ยากจริงนะโอ้โหต้องบอกเลย
เดี๋ยวรอเกมหน้าเลย
บอกเลยว่ายากจริงดอกนี้